สองประเทศทาบทามมา
อ๋อนะครับ
นะครับ เหตุผลเนี่ยผมก็เข้าใจว่าทั้งสองประเทศเนี่ยอยู่ในจุดที่กำลังจะ เปิดตัวเข้าสู่กระบวนการของการค้าการพัฒนาได้มากขึ้นนะครับศรีลังกาเนี่ย ก็เหตุการณ์บ้านเมืองเขาเริ่มสงบจากเดิมที่มีกลุ่มกบฏอยู่แล้วก็มีการ
เลือกตั้งเพิ่ง
กวาดล้างแล้วก็มีการเลือกตั้งเนี่ย ก็ได้คุยกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการฟื้นฟูเป็นเรื่องสำคัญ นะครับหลายพื้นที่ของเขาเนี่ยจากการสู้รบที่ผ่านมาเนี่ย ก็เกิดความเสียหายมาก สิ่งที่เขาอยากได้รับความร่วมมือจากเราก็จะเป็นเรื่องน้ำ นะเรื่องชลประทาน ซึ่งเราก็เคยให้ความช่วยเหลือไปบางส่วน แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของศาสนาเขาเห็นว่าเมืองพุทธ
ครับ
นะฮะการแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของศาสนาพุทธก็เลย ต้องการที่จะพบนะฮะผมก็ยินดีแล้วก็บอกว่าจริงๆขณะนี้เนี่ย นโยบายสำคัญนโยบายหนึ่งก็คือเราเองเนี่ยเริ่มส่ง บริษัทของเราเนี่ย หรือธุรกิจของเราเอกชนของเราร่วมกับภาครัฐเนี่ยไป ลงทุนในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานไปก่อสร้างไปทำอะไรเยอะนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะมีการส่งคณะของภาคเอกชนไปด้วยไปเยือน ก็เป็นที่พอใจ ส่วนทาจิกิสถานเนี่ย เอเชียกลาง ก็กำลังจะเป็นอีกภูมิภาคหนึ่ง ซึ่งกำลังจะมีการเติบโตขึ้นมานะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าทาจิกิสถานเองเนี่ยให้การเพิ่งเป็นเจ้าภาพการประชุม OIC
ครับ
นะฮะคือกลุ่มประเทศมุสลิม แล้วก็ได้มีส่วนสนับสนุนเราอย่างมากให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์ในภาคใต้ของเรานะฮะ พบกันก็ท่านก็เชิญบอกอยากให้ผมไปเยือน นะครับอันนี้ก็คือเขาทาบทามมานะครับก็ ผมคิดว่าโลกวันข้างหน้าเนี่ย มันจะมีหลายภูมิภาคนะครับหลายกลุ่มประเทศเลย ที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แล้วก็เราก็จำเป็นที่จะต้อง ดูให้รอบนะฮะแล้วก็เพิ่มทางเลือกของเรา ธุรกิจไทยตอนนี้ ข่าวดีก็คือล่าสุดที่บาเรนนะครับเราก็ไป มีธุรกิจที่ไปประมูลงานใหญ่ นะฮะคือทำ บ้านสำหรับผู้มีรายได้น้อย
ครับ
หรือบ้านต้นทุนต่ำแต่ว่ารู้สึกว่าผมถามแล้วว่าไอ้ต่ำนี่ราคาเท่าไหร่เขาบอก7 ล้านขึ้นไป <laughs> ต่ำสำหรับเขานะฮะ <laughs> แต่ว่าได้เป็นโครงการใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีครับผมคิดว่าเราก็อยากจะขยายความร่วมมือแล้วก็มีพันธมิตรนะฮะร่วมกับเราเนี่ยมากขึ้นมากขึ้น
ระหว่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีไป อเมริกาหรือในช่วงคาบเกี่ยวกันนะครับมีนิตยสาร Economist ลงบทความว่าเศรษฐกิจของไทยยุค ปัจจุบันของท่านนายกเนี่ยกลับขึ้นมาดีอีกครั้งหนึ่ง เขาพาดหัวอย่างนั้นนะครับแล้วก็ให้
แต่เขาถามว่าจะนานแค่ไหน
จะอีกนานเท่าไหร่นะ ตอบได้ไหมครับว่าอีกนานเท่าไหร่แล้วขึ้นมาดีจริงไหมและอีกนานเท่าไหร่
ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยครั้งนี้ที่ชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าผมไปเนี่ยนอกจากพบกับทางสภาธุรกิจแล้วก็ยังไปพูดที่ Council on Foreign Relations นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการสัมภาษณ์ CNN นะฮะ CNBC
ครับ
คือแล้วก็นิตยสาร Forbes ซึ่งเขาเห็นตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยเขาตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าจากการที่เราติดลบปีที่แล้ว ปีนี้เนี่ยเราขยับขึ้นมาขณะนี้คาดว่าใกล้ 8% นะใกล้ 8% และตัวเลข2ตัวซึ่งเขา ทึ่งมากก็คือว่า 1 ตัวเลขการว่างงาน
ครับ
นะครับอยู่ ตัวเลขของเราเนี่ยประมาณ 1% ซึ่งอาจารย์ก็ทราบนะฮะประเทศหลายประเทศขณะนี้ยังปวดหัวอยู่ว่าการว่างงานสูงขึ้นไปเป็น 10% จากวิกฤตอันนี้ก็พอเขาได้ยินตัวนี้เขาก็ทึ่งมากกับอีกตัวหนึ่งนะฮะซึ่งอันนี้ อาจจะแปลกใจหน่อยเพราะว่าในนี้เราถูกวิจารณ์ว่าเอ๊ะหนี้สาธารณะเพิ่มมากหรือเปล่าหนี้สาธารณะเราอยู่เนี่ย40 42 43% ต่อ GDP
ครับ
ของคนอื่นเนี่ยมันกระโดดขึ้นไปสูงมากช่วงวิกฤตนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็ตื่นเต้นมากก็สอบถามว่า มันเป็นภาวะผมก็บอกว่า มันก็เป็นผลมาจาก2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือว่ามันเป็นความเข้มแข็งของปัจจัยพื้นฐานของเศรษฐกิจและก็คนไทย คือคนไทยปรับตัวเก่งนะครับแล้วก็ธุรกิจไทยก็ปรับตัวเก่งเราผ่านวิกฤตมาด้วยมีบทเรียนมาด้วยก็ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือว่านโยบายเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยเรากระตุ้นเศรษฐกิจภายในก่อน แล้วก็กระตุ้นไม่ค่อยเหมือนคนอื่นคือเอาเงินพยายามเอาเงินใส่กระเป๋าคนให้มากนะนโยบายเรียนฟรีเบี้ยยังชีพอะไรต่างๆแม้กระทั่งอะไรเช็ค
ครับ
2,000 บาทอะไรเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ผมได้รับ500 บาท
ฮะอ๋อครับ
ทุกเดือนฮะ ถูกหัก30 บาท
<laughs> อันนี้นะฮะแล้วก็เลย
ค่าไม่อยู่ในบัญชี
ทำให้เศรษฐกิจข้างในเนี่ย มันมีเสถียรภาพมันไม่ดิ่งลง
อืม
แล้วก็เราก็ยังเดินหน้าทำเรื่องของการค้าระหว่างประเทศคือ ในขณะที่เกิดวิกฤตก็ไม่ได้ไปหยุดนะอาเซียนไม่ได้หยุดอาเซียนทำข้อตกลงกับจีนกับอินเดียกับใครต่อใครเพราะฉะนั้นพอเศรษฐกิจโลกเริ่มฟื้นปั๊บเนี่ยส่งออกก็ขยายตัวได้เร็วมากตอนนี้ก็ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์จะมีปัญหาก็เรื่องเงินบาทแข็งที่มากระทบบ้าง นะเพราะฉะนั้น ในแง่เศรษฐกิจเนี่ยคนก็มองเห็นนะฮะแล้วก็ตลาดหุ้น นะผมก็ไปพูดกับนักลงทุนที่ทางตลาดหลักทรัพย์ไปจัดงานด้วย
ครับ
นะฮะปีนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยดัชนีเพิ่มขึ้น ถ้าคิดเป็นเงิน บาท 30% คิดเป็นเงินดอลลาร์ 35% เพราะเงินบาทแข็งขึ้นด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นตลาดที่ร้อนแรงที่สุดตลาดหนึ่งในโลกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอยู่ในความสนใจมากทีนี้ถามว่าไปได้อีกนานแค่ไหน ผมก็ยืนยันว่ามันมีปัจจัยที่ยัง หนุนตัวนี้อยู่ก็คือไทยเข้มแข็งเนี่ยมันไปถึง 2555 เพราะฉะนั้นจะมีการกระตุ้นการลงทุนแล้วก็ได้เล่าให้ฟังถึงการที่เรากำลังทำเรื่องถนนหนทางเรื่องรถไฟเรื่องแหล่งน้ำโรงเรียน นะครับแล้วก็โรงพยาบาลนะครับหรือการยกระดับสถานีอนามัยขึ้นมาซึ่งนี้ก็จะไปเกี่ยวกับตัวเป้าหมายสหัสวรรษด้วยเรื่องการพัฒนา
ตอนเดี๋ยวผม reserve หรือว่าจองเรื่องนี้ไว้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ <laughs> เพราะว่าอยากรู้ว่าประเทศไทยอยู่ที่ไหน ตำแหน่งไหนบนโลกมนุษย์ในบรรดา 180-90 ประเทศในเรื่องการพัฒนาแห่งสหัสวรรษเนี่ยครับ เมื่อกี้ท่านนายกพูดถึงการที่ไป เรียกว่าไปปาฐกถาสองที่นะครับเอาที่แรกก่อนที่พูดถึงเมื่อกี้ก็คือพวกนักลงทุนสถาบันหรือตลาดหลักทรัพย์ที่นั่นเขาจัดใช่ไหมครับ
ครับ
ที่เขาเรียกว่าอะไร institutional investor พวกนี้
ครับ
เขามีความกังวลอะไรที่จะถามบ้างอย่างเช่นความไม่มั่นคงหรือความหวั่นไหวหรืออารมณ์
ครับ
ทางการเมืองหรือการพัฒนาประชาธิปไตย
ครับ ครับ
เป็นอุปสรรคอะไรหรือเปล่า
ความกังวลเนี่ยการเมืองใช่ครับนะครับอันนี้ธรรมดานะครับเพราะว่าเราก็เพิ่งผ่านเหตุการณ์มา แล้วก็ยังอยู่ในช่วงซึ่ง เดินหน้าในความพยายามที่จะทำให้เกิดเสถียรภาพนะและผมไปไหนผมก็จะพูดตรงไปตรงมาไม่ไปหลอกเขานะครับก็บอกว่ายังมีปัญหาความขัดแย้งอะไรกันอยู่ แต่ว่าในแง่ของนักลงทุนในแง่ของทางเศรษฐกิจเนี่ยผมก็พยายามชี้ให้เห็นว่า จริงๆความขัดแย้งทางการเมืองของไทยเนี่ย ไม่ใช่ความขัดแย้งในเชิงความคิดเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนโยบายหรือมาตรการต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความต่อเนื่อง นะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งทำให้เขาก็อาจจะ สบายใจขึ้นบ้างนะครับแล้วก็โดยเฉพาะพอเขาเห็นตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยเขาก็เห็นได้ชัดว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยยังสามารถที่จะมีแรงเหวี่ยงที่จะเดินไปได้ทั้งๆที่มีเหตุการณ์ความวุ่นวายอยู่พอสมควร กับส่วนที่2เนี่ยก็คือเรื่อง กฎหมายครับ เพราะว่าเจอมาบตาพุดกับ 3G เข้าไปเนี่ย เขาก็ กังวล
อันนี้หมายถึงการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดทำให้เกิดปัญหา
การตีความกฎหมายครับผมก็ใช้คำว่าอย่างนี้ปัญหาไม่ใช่ว่าปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัตินะ
เมื่อก่อน ท่านนายกครับเมื่อก่อนสมัยอาจจะสัก10 ปีที่แล้วนักลงทุนต่างชาติและผู้ที่ทำวิจัยสนับสนุนพวกต่างชาติมักจะบอกว่าประเทศไทยมีปัญหาเรื่องการไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
ไม่ทำตามกฎหมายครับ
ตอนนี้มีปัญหาฝรั่งบ่นว่าเรามีปัญหาเราปฏิบัติตามกฎหมาย
เขาก็บ่นว่ามันคืออะไร <laughs> ว่ากฎหมายว่ายังไงกันแน่ทำไมไม่รู้นะฮะผมก็อธิบายให้ฟังว่า
โอเคครับ
ถ้ามันเป็นกฎระเบียบของฝ่ายบริหารเนี่ย นะครับเรามีปัญหาอะไรแหละเราตัดสินใจได้เลย
ครับ
นะครับแต่สองเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องนโยบาย แต่ว่ามันบังเอิญไปโยงกับรัฐธรรมนูญ
ใช่
ซึ่งไม่มีใครมีคำตอบสุดท้ายได้จนกว่าเรื่องมันเกิด
ครับ
<laughs> นะฮะก็พยายามอธิบายเขาฟังเขาก็อาจจะยังมีความรู้สึกว่าแหมไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดผมก็บอกว่า ผมก็พยายามพลิกดูรัฐธรรมนูญนะคิดว่าไม่น่าจะมีประเด็นอื่นแล้วนะที่จะเป็นปัญหาในเชิงการมาตีความกันแล้วก็ต้องไปขึ้นศาลปกครองหรือศาลรัฐธรรมนูญกัน แต่ว่าในเชิงนโยบายก็ให้ความมั่นใจเขาว่าเมื่อเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยเราก็เร่งแก้ไขซึ่งทางธุรกิจสหรัฐเองเขาก็เป็นพยานได้นะครับอย่างว่าเราก็พยายามแก้ไขทำกติกาให้ชัดเร่งรัดเท่าที่เราจะทำได้
ครับ เรื่อง 3G หรือว่าระบบโทรคมนาคมรุ่นที่3เนี่ยอาจจะต้องขอเวลานิดนึงนะครับที่จะคุยยาวแต่ในจังหวะที่จะต้องพักคงต้องพักตรงนี้นะครับเมื่อกี้ท่านนายกรัฐมนตรีบอกตั้งแต่ต้นว่าพักทำไมนะครับ
ครับ
<laughs> ต้องพักด้วยหรือนะเมินเป็นระบบการทำรายการว่าพักซะหน่อยแล้วท่านที่จริงไม่ต้องให้ท่านพักให้ผมพัก
ครับ
<laughs> สักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
โอ้ ไหนบอกว่าใช้แล้วดีทำไมหน้าฉันเป็นแบบนี้อ่ะ
ซื้อสินค้าและบริการแต่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
ซื้อบ้านก็ไม่ได้บ้าน โอนปุ๊บก็ต้องมาซ่อมปั๊บเลยอ่ะ
อุตส่าห์เก็บเงินมาทั้งชีวิต
โครงการก็ไม่รับผิดชอบ
ซื้อบ้านแต่ไม่ได้บ้านตามสัญญา เราจะคุ้มครองป้องกันให้ผู้บริโภคได้รับความเป็นธรรม ถูกเอารัดเอาเปรียบจากการซื้อสินค้าและบริการ โทรสายด่วนสคบ 1166
พักยังไม่ทันหายเหนื่อยที่จริงไม่เหนื่อยก็พักแล้วอะไรแบบนี้ก็กลับมาคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีต่อนะครับ เชื่อมั่นประเทศไทยเชื่อมั่นนายกรัฐมนตรี Abhisit หรือไม่ก็คุยกันทั้งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวก็จะรู้ เรื่องที่อาจจะเป็นเทคโนโลยีหน่อยเมื่อกี้พูดกันถึงเรื่อง 3G หรือว่ารุ่นที่ 3 ของระบบโทรคมนาคมสื่อสารโทรศัพท์มือถือที่จะทันสมัยมากขึ้นทั้งภาพและเสียงทั้งสารพัดสื่อเนี่ย
ครับ
มันชะงักอยู่ในการประมูลนะครับ
ครับครับ
คนทั่วไปก็พอรู้ว่าเป็นประโยชน์เยอะถ้าขืนช้า มีสื่อมวลชนพวกเราก็จะติดตามเพื่อนบ้านเช่นเวียดนามลาวก็
ฮะ ครับ ครับ
ไปแล้วนะครับ
ครับ
ตรงนี้ ทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องคอยศาลปกครองเพราะอยู่ในระบบรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับแต่ว่า ถ้า
คือเราเผื่อไว้อย่างนี้ครับ ว่าถ้าชุดนี้เขาประมูลไม่ได้นะครับนั่นหมายความว่าก็คือต้องรอ ไอ้กสทช.ที่จะมาแทนกทช.
ครับ
ทีนี้การเกิดของกสทช.เนี่ยต้องออกกฎหมาย นะฮะซึ่ง เรากำลังเร่งอยู่
ครับ
วันพฤหัสมั้งครับวันพฤหัสหน้าเนี่ย สภาน่าจะตั้งกรรมาธิการร่วมเพื่อมาดูว่าที่วุฒิสภาเขาแก้จากที่สภาผู้แทนส่งไปเนี่ย จะเอากันยังไง
ครับ
ถ้าตั้งกรรมาธิการได้เนี่ยผมก็คาดว่า ภายใน สิ้นปีนี้กฎหมายน่าจะออกมาได้ทีนี้พอกฎหมายออกมาได้ก็ต้องไป ตั้งกสทช.ตามกฎหมายก็จะใช้เวลานานเท่าไหร่คงต้องไปดูด้วยว่ากฎหมายเขียนยังไง
คืออันนี้ผมก็ไม่ได้อยากมานั่งแล้วก็เข้าข้างท่านนายกนะครับตั้งแต่ผมร่างรัฐธรรมนูญเมื่อปี 2540 แล้วก็ร่างกฎหมาย ตั้งกสช.กทช.ปี
ครับ
43 สมัยที่คุณหญิงสุภัตรา มัสดิตเป็นประธานกรรมาธิการผมเป็นกรรมาธิการบุคคลภายนอกรู้สึกมาขอที่นั่งจากท่านด้วยซ้ำไปนะครับเป็นบุคคลภายนอกก็พบว่า10 กว่าปีผ่านมาเนี่ย มันมีอุปสรรคขวากหนามในการแทรกแซงทางผลประโยชน์เชิงการเมืองธุรกิจอยู่เป็นระยะระยะท่านต้องรู้แน่นอนนะครับเพราะว่า
คือต้องเรา ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับอาจารย์ว่าธุรกิจโทรคมกับธุรกิจกระจายเสียงเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีผลประโยชน์มหาศาล เพราะฉะนั้นเนี่ยพอจะขยับทำอะไรเนี่ยจะมีข้อโต้แย้งอยู่ตลอดเวลา นี่คำว่าผลประโยชน์เนี่ยมันมีทั้งผลประโยชน์ที่ดีและก็ผลประโยชน์ที่ไม่ดี ซึ่งก็ทำให้เกิดความซับซ้อนและมันก็เป็นธุรกิจที่ จุดสำคัญคือการลงทุนตอนเริ่มต้น ใช่ไหมครับเพราะว่าพอประกอบการไปแล้วเนี่ยต้นทุนมันก็ ไม่ได้เป็นตัวหลักเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องมามุ่งว่าทำยังไงตัวเองจะ สามารถ เข้ามาทำตรงนี้ได้เพราะฉะนั้น นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมรัฐธรรมนูญถึงต้องเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ ว่าอันนี้เป็นทรัพย์สมบัติของชาติการจัดสรรเนี่ยต้องมีความโปร่งใสมีความเป็นธรรม เอื้อต่อประโยชน์ของส่วนรวมอะไรต่างๆ